ฉันมีเรื่องจะบอกนายอะ
เรื่องอะไรอะ
คือว่าฉันได้ไปทราบอะไรบางอย่างมานะพวก
ทราบอะไรอะเพื่อน
นายได้ไปทำงานให้ใครหรือเปล่า
ก็แน่นอนก็อย่างที่ฉันบอกเองไปนะว่าฉันไปขโมยรถมา
ที่นายบอกฉัน ฉันคิดว่ามีคนอยากเจอนายอะพวก
อย่าว่าไงเพื่อน
นี่ไงพวกคนที่นายต้องการคุยด้วย
คนเนี้ยเหรอ
แต่นายก็เพลาๆก่อนหน่อยฉันหน่อยนะ ฮาร์ปบอยเดี๋ยวฉันไปส่งยาก่อนนะพวก
โอเคได้เลยกายบุ๋ย
นายชื่ออะไรอ่ะ
ฉันชื่อฮาร์ปบอยนะนายมีอะไรจะคุยกับฉันเหรอ
ได้ข่าวว่านายไปทำงานให้ตำรวจเหรอ
ฉันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวในเมืองใหม่อะดิฉันต้องการ
ฉันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราว
อืม
เงินไง
ต้องการเงินไง
นายจะทำกับมันต่อไหมล่ะถ้านายทำเลยนายก็มีปัญหากับฉันนะ ได้โอจี
เอ๊ะอะไรของพวกเนี่ย
นายพอเฮ้ยนายถือปืนทำไมอ่ะ
อ๋อฉันเก็บแล้วพวกฉันเก็บแล้วใจเย็นนะใจเย็นลดปืนก่อนได้ไหมพวก
เอ้ย
เฮ้ฮาร์ปบอยนายช่วยพูดอะไรหน่อยสิ
ว่าไงเพื่อน
เพื่อ
ฉันไม่อยากออกเสียงอะเพราะนายเป็นเพื่อนฉันไงฉันเลยไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ
เมื่อกี้ เอ้ยเมื่อกี้เหมือน
เฮ้เพื่อนฉันจะไปทำอย่างนั้นทำไมล่ะใน
เมื่อกี้เหมือนแก๊งบอลลอสจะมา
กายบุ๋ยเพื่อนพูดความจริงไปเพื่อนพูดความจริงไป
โอ้ใจเย็นพวกใจเย็นใจเย็นพวก
เรื่องมันจะได้ไม่ร้ายแรงกายบุ๋ย
ใจเย็นๆนะพวกเราคุยกันได้เราคุยกันได้พวกเฮ้ฮาปุ๋ยนายเงียบไปเลยนะ
อ๋อคุณนุ่ม
ครับผมว่าไงครับคุณตำรวจ
คุณนุ่ม
ว่าไงครับคุณตำรวจ
ลงมาหน่อยสิ
ทำไมล่ะครับ
อืมนายชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อฮับบอยครับคุณตำรวจ
มีอะไรในตัวหรือเปล่า
ไม่มีครับคุณตำรวจผมไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายเลย
ไม่มีครับผมไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายเลย
ผมมาซื้อเบอร์เกอร์ครับคุณตำรวจ
ผมมาซื้อเบอร์เกอร์เอาตำรวจ
อืมเอางี้นายอยากได้เงินไวไหม
อยากได้เงินไวครับอยากได้อยู่นะครับ
อยากได้อยู่แล้ว
ผมก็เพิ่งมาแต่ก็อยากได้เงินไวอ่ะ
ผม
เอาเดี๋ยวฉันให้นาย100,000เดี๋ยวนายขึ้นรถมากับฉันนะ
เฮ้ย
ที่
จำจริงไม่ได้หลอกผมไปทำอะไรใช่ไหมเนี่ย
จริงมานะ
ได้หลอกผมเป็นทำอะไรใช่ไหมเนี่ย
ไม่หลอกไม่หลอก
กูโดนเช็คแล้วไอ้สัตว์ที่หลวดขวย
เออนายมากับใครเนี่ย
ออกมากับเพื่อนครับแต่ว่าเพื่อนเที่ยวบินดีเลยครับ
อืมนายรู้จักทาวิสไหม
ไม่ครับไม่รู้จักเลยครับไม่รู้จักใครเลยครับในเมืองนะ
ตอนนี้มันมี สินค้าผิดกฎหมายจากโตเกียวเข้ามาในเมืองลอสซานโตสนะ
อุ้ยถามจริง
ฉันว่าจะให้นายช่วยไปเอามาให้ฉันหน่อยนะ เป็นรถ R34 หนึ่งคันเลยนะเดี๋ยวนายเอามันไปแต่งให้ฉันด้วยเดี๋ยวฉันพาไปดู
กูจะขโมยรถไอ้สัตว์100,000กูไม่เอาแล้วกูเอารถดีกว่า34อ่ะ34เลยนะเว้ย
โอ๊ย
ใจเย็นครับคุณตำรวจ
สายฟ้านี่เก่ง สายฟ้าแม่ง หาเรื่องฉันตลอดเลย
ใช่ครับสายฟ้ามันผิดครับตำรวจอยู่ๆมันก็มาขวางทางใช่ปะล่ะ
โอ๊ย
เตรียมหลอกกูไปฆ่าวะเนี่ย ตัวทิ้งป่าเถื่อนเนี่ย
นายรู้จักสุสานซีเจไหมสุสานของแม่ซีเจน่ะ มีคนแจ้งฉันมาว่ารถผิดกฎหมายมันอยู่ในสุสานน่ะเดี๋ยวนายช่วยไปตามหาสุสานให้ฉันหน่อยนะ
เขา นะมีเบาะแสไหมครับ
น่าจะใกล้ๆโรงพยาบาลนะ
อืม
เดี๋ยวถ้านายไปขโมยรถมาเสร็จแล้วนายเอารถมาแต่งที่อู่นี้นะเป็นอู่ของเฮกเตอร์นะ
ไหนอู้เป็นตรงไหนนะครับอ๋อนี่เหรอ
ใช่
ได้ครับได้ได้
เป็นอู่ผิดกฎหมายนะแต่นายไม่ต้องกลัวฉันเคลียร์ให้ได้
โอ้โอเค
เดี๋ยวฉันพานายไปส่ง เช่าจักรยานของเดวิดนะ
ได้เลยครับเรื่องกับสืบราชการเนี่ยผมถนัดเลยคุณตำรวจ
เดี๋ยวฉันให้เงินนายไปแต่งรถเลยนะแล้วนายก็หักไปเลยนะ โอ้ เอาอีกแล้ว
เสาไฟมันผิดครับเสาไฟมันผิดตำรวจไม่ผิดหรอครับ
ใช่แล้ว ลงมาก่อนลงมาก่อนเดี๋ยวมีคนเห็น เอานี่เดี๋ยวฉันมีอะไรให้นายเลขอะไรเนี่ยดูดิ
1,400ครับผม อุ้ย
เผื่อได้ใช้อะนะ
ตำรวจ ให้ปืนอารมณ์ผมเลยเหรอ
ไม่ใช่เปลือกลมสิ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวฉันให้เงินนายก่อนนะ
แล้วเวลาผมไปขโมยรถมาเสร็จผมต้องติดต่อคุณตำรวจที่ไหนล่ะครับเนี่ย
เดี๋ยวนายเอารถไปจอดตรงสถานีตำรวจก็ได้
ไปจอดที่ไหนล่ะครับ
สถานีตำรวจ
คุยได้เลยครับได้เลยได้เลย อุ้ย
แค่นี้พอไหม
ขอบคุณครับ
นายเอาไปแต่งรถเลยนะแล้วที่เหลือนายก็เอาไปใช้นะ
อุ้ยโอ้ขอบคุณครับผมไปใช้อย่างดีเลย
แล้วนายอย่าไปบอกให้ใครรู้นะ
ผมจะปิดรูดซิปให้ดีเลยครับรูดซิปปากได้เงียบกริบเลยไม่มีใครรู้แน่นอน
โอเค มาเดี๋ยวฉันพานายไปส่ง
ขอบคุณครับแล้วเจอกันนะคุณตำรวจ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน นายมีเบอร์โทรศัพท์ไหม
โทรศัพท์เหรอมีครับมี
นายบอกเบอร์ฉันหน่อยดิ
1355661ครับ
โอเคโอเค
ดูผมโดนกูขโมย34แน่ ผ่านตามมันไปเนี่ยแหละ ไปสุดละ สุสานซีเจแถวหลังโรงพยาบาล อยู่ไหนวะ อ๋อนี่ปะ ใช่ปะวะ ใช่แหละนะอะไรแดงๆวะนะ อุ้ย ใช่แหละ สัตว์ ขอส่องกันแล้วมีใครอยู่วะ แม่ทีจีมออกมาจากศพปะเนี่ย ไม่มีไปแล้วจ้า ขโมยแล้วจ้า รออะไรล่ะจ้า ไปก่อนเลย โอ้ย แต่งบ้างวะ ส่องไม่ได้ละ เย็ดลูโคตรเท่ ส่งรถที่ไหนวะ สอนอ เหลืออยู่340,000อิ่มๆเลยครับ
เอ้ yo what's up bro
เออแกจอดรถอย่างนี้แกไม่ชนฉันเลยล่ะเฮ้ยอะนะ
อ่ะฉันแค่อยากจะพานายไปท่องโลกกว้างหน่อยนะ
ไปไหนอะเองเพิ่งบินมาถึงเองจะพาฉันไปโลกท่องโลกกันเหรอ
แต่แล้วฉันเพิ่งถอยรถคันนี้มาเลยนะพวก
ว้าแล้วเองไปเอาเงินมาจากไหนล่ะ
ดูใต้คอมเมนต์อ่ะ เอ้ยไม่ใช่พวกคือฉันก็ไปทำงานอะไรพวกนี้มาแล้ว
อ๋อ
ใช่พวกว่าแต่นายสนใจไปเที่ยวกันไหมพวกฉันจะไปส่งยานะ
ได้ได้ได้ ได้พี่ เพื่อนจะพาฉันไปไหนฉันก็ไปหมดแล้ว
ไปกันเลย โอเคพวกถ้างั้นก็ขึ้นรถมาเลยพวก
ได้ได้ได้
ขึ้นมาเลยพวกโอ้ซิก้าระวังไหม้เบาะฉันนะพวก
ไอ้ไม่หรอกเฮียซิก้างั้นเป็นรุ่นพิเศษอ่ะที่ฉันมีเงินหนาน่ะอันนี้ฉันบอกเสร็จฉันซื้อมาวันละ10,000
ฉันเพิ่งซื้อรถมาใหม่
เหรียญเลยนะอันเนี้ย
ว้าวพวก
ใช่ฉันเพิ่งมาแต่ฉันมีคนแนะนำงานให้ฉันเลยได้เงินมาเป็นปึกเลยนะเพื่อน
นั่น ฮะงานอะไรนะพวก
ไม่รู้อ่ะมันให้ฉันไปขโมยรถมานะเราเพื่อนกันอ่ะเราไม่มีอะไรต้องปิดบังกันอยู่แล้วอ่ะฉันจะแชร์ให้นายนะ
เอ้ย โอเคพวก
อ่า
ถ้างั้นเดี๋ยวฉันไปขายยาให้กับแก๊งบัลลักก่อน
ใช่แก๊งอะไรอ่ะบัตรหลักฉันไม่รู้จักนะ
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะพวกแต่เขาบอกว่าให้ฉันไปส่งยาให้นะ
อ๋อ อ๋ออ๋อที่เองมีเงินซื้อรถขนาดนี้เพราะว่าเองไปขายยาให้เขาใช่ปะล่ะ
ใช่แล้วพวก
พูดแถวนี้มันมีเสียงปืนนะเพื่อนเขาทำอะไรกันนะ
โอ้น่าจะเป็นแก๊งม่วงนะเขาน่าจะเป็นส่งการส่งสัญญาณนะพวก
อ๋อน่าจะซ้อมกันนะ
ใช่พวก เอ๊ what's up อเล็ก
โยพว ก Yo what's up man
อย่าฉันเอาของส่งนะพวก
โอเคพวกเอามาเลย
นายเลขอะไรล่ะพวก
ฉันเลข1005พวกโอ้ฉันกังวลมากเลยนึกว่านายโดนสายตรวจจับไปแล้วนะเนี่ย
ไม่หรอกฉันแค่อันนี้เพื่อนฉันนะฮาร์ปบอยเอ้ฮาร์ปบอยลองมาทักทายกับพวกนี้หน่อยสิ
โอ้ โอเคพวกขอบคุณมาก
เอ้ยหวัดดี วัดซับ
สวัสดีพวก what's up
ดี
โอเคพอดีว่าเพื่อนฉันเพิ่งเข้าประเทศมาน่ะเดี๋ยวเรื่องธุรกิจของเราเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
ได้เลยพวก
โอเคฮาร์ปบอยเราไปกันเถอะ
ได้เลยเพื่อน
โอเคพวกขอให้เป็นวันที่ดีพวก
เจอกันพวก เฮ้ฮาร์ปบอย
นี่เหรอแก๊งบัลลักที่เองพูดถึงอะเพื่อน
ใช่แล้ว
อ๋อ
แต่ฉันมีเรื่องจะบอกนายอะ
เรื่องอะไรอะ
คือว่าฉันได้ไปทราบอะไรบางอย่างมานะพวก
ทราบอะไรอะเพื่อน
นายได้ไปทำงานให้ใครหรือเปล่า
ก็แน่นอนก็อย่างที่ฉันบอกเองไปนะว่าฉันไปขโมยรถมา
ที่นายบอกฉัน ฉันคิดว่ามีคนอยากเจอนายอะพวก
ใช่เหรอ
ใช่แล้วพวก
ได้ดีได้ดีได้ดี แกจะพาฉันไปไหนเราไปหาพวกนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ในปัญหาแกพาฉันไปไหนฉันก็ไปได้หมดแหละเรามันเพื่อนซีกันอยู่แล้ว
แต่ฉันว่าเหมือนฉันจะไปผิดทางอะ
อืม
ฉันขอนึกก่อนนะมันนัดเจอฉันที่ไหน
นายก็ขับรถไปเดี๋ยวนายอย่าเล่นโทรศัพท์ดิเพื่อน
อ๋อโทษทีพวก
ตรงนี้มันอู่เถื่อนนี่
ว้ายฉันลืมไปแล้วนะพวก
ตอนนี้มันอู่เถื่อนนี่ไม่เห็นมีใครเลยนายจะพาฉันไปไหนนี่
ฉันน่าจะมาผิดที่ละพวก
ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
นายคงต้องอดทนหน่อยละพวก
แน่นอนฉันให้อภัยนายได้เสมอละ
ว่าแต่นายไปทำกับไอ้พวกนั้นอะเงินดีไหมพวก
มันให้ฉันมา300,000น่ะให้ฉันไปขโมยรถ
300,000เลยเหรอ
ใช่นายรู้จักนิสสัน R34 ไหมอ่ะ
อู้เป็นรถที่ฉันตามหาเลยนะพวก
ใช่มันเป็นรถระดับ legend เลยนะมันนำเข้ามาจากโตเกียวอ่ะแล้วมันให้ฉันไปขโมยนะ
ว้าวใช่คันนั้นหรือเปล่านะพวก
อุ้ยแน่นอนทำไมมันมาอยู่นี่ล่ะเนี่ย
โอเคพวกเรา
พวก
ใช่ฉันคุ้นมากเลยคันเนี้ย
ไปคุยกับพวกเขาดีกว่า
โว้ว
โยว่าไง what's up what's up OG ว่าไง เพื่อน
Yo what's up
Yeah, what's up bro?
อย่าว่าไงเพื่อน
นี่ไงพวกคนที่นายต้องการคุยด้วย
คนเนี้ยเหรอ
แต่นายก็เพลาๆกันหน่อยฉันหน่อยนะ
เออเคเบิลโอเคฉันเข้าใจละ
เพราะว่าคดีคนเนี้ยเพื่อนฉันนะพวก
ฉันเข้าใจละ
โอเคพวกเดี๋ยวฉันมาฮาร์ปบ่อยเดี๋ยวฉันไปส่งยาก่อนนะพวก
ไหนไหน
โอเคได้เลยกายบุ๋ย
นายชื่ออะไรอ่ะ
ฉันชื่อฮาร์ปบอยนะนายมีอะไรจะคุยกับฉันเหรอ
ได้ข่าวว่านายไปทำงานให้ตำรวจเหรอ
ใช่แน่นอนมันให้เงินฉันสูงอ่ะแล้วฉันเพิ่งเข้าเมืองมาใหม่อะฉันเลยสนใจอ่ะมันเป็นรถคันนี้แหละคันที่ยืนอยู่
มันให้นายเท่าไหร่ ใช่
มันให้ฉัน 300,000 น่ะ
รถฉันนำเข้ามาจากโตเกียวเองน่ะเพื่อนเพื่อนฉันที่ชื่อไฮนำเข้ามาจากโตเกียวน่ะนายรู้ไหมมันกี่บาทคันนั้นน่ะ
ไม่รู้เลยอะมันบอกว่าให้ฉันไปขโมยมาอย่างเดียวนะ
อืม ดีนะฉันไปเอาคืนทันอ่ะ
ฉันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวในเมืองใหม่อ่ะดิฉันต้องการเงินไง
อืม นายจะทำกับมันต่อไหมล่ะถ้านายทำนายก็มีปัญหากับฉันนะ
ฉันว่าฉันคงไม่อ่ะฉันโดนยืนคุมสักขนาดเนี้ย
นายมาเป็นเด็กให้ฉันไหมล่ะฉันคุ้มครองนายเอง
ได้แน่นอนถ้าเกิดว่านายพอจะให้อภัยฉันได้กับเรื่องที่ขโมยรถอะถือว่าเจ้ากันถ้าเกิดฉันทำงานให้กับนายอะ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยว เออเฮ้ยเด็กใหม่
ว่าไงพวก
ฉันขอยืมรถนายหน่อยได้ไหมพวก
ตามมาเลยพวก
โอเคงั้นเดี๋ยว ให้ขับตามฉันมานะพวกนายพาฮาร์ปไปกับฉัน
ได้เลยพวก
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดีกว่าเดี๋ยวก่อนนายขึ้นรถรอไปเลย ไหนนายมาคุยกับฉันนะ
ว่าไงเลย
ชื่อ ไอ้แก๊งชื่อแก๊งโกฟสตรีทนะนายเคยพอได้ยินชื่อเสียงอะไรไหม
นายมานี่พวก เดี๋ยวฉันจะบอกนายเองพวก
ฉันก็ไม่ค่อยรู้แต่มีลักษณะที่เด่นไหมของแก๊งนั้นนะ
อืมนายรู้จักซีเจไหม
แน่นอนซีเจอะ
นายเห็นคนนู้นไหมที่ยืนอยู่น่ะ
ข้างหลังใช่ไหม
นั่นน่ะ ใช่
ใช่รู้จักรู้จัก
นั่นน่ะซีเจ
อืม
ตอนนี้มันเป็นบ้าไปแล้วนะฉันเลยมาคุมแทนมันอ่ะแต่ว่าถ้านายจะมาเป็นเด็กเดือนนะฉันก็งานของฉันก็ไม่มีอะไรยากนะก็ส่วนใหญ่ก็ค้ายาค้าอาวุธเถื่อนแล้วก็จะมีเก็บคนนิดหน่อยนะเพราะตอนนี้ฉันมีปัญหากับบอลลาสนะ
ได้สิแน่นอน
นายระวังไว้ด้วยนะพวกนายตอนนี้นายมีปืนไหมพวก
ปืนเหรอฉันมีนะไอ้ตำรวจคนนั้นมันให้ปืนฉันมานะ
โอเคพวกนายระวังด้วยนะพวกเพราะว่าฉันได้ข่าวว่าโบลัสมันจะเก็บฉัน
ได้ได้
เดี๋ยวอยู่นี่สักพักก่อนดีกว่านายอยู่ ฉันเริ่มเมาแล้วว่ะฉันขับรถไม่ไหว
โอเคงั้นเรายืนตรงนี้ก็ได้
โอ้ฉันบอกให้นายเบาๆแล้วนายไม่เชื่อฉันเองพวก
นายอย่านะนายดูตาฉันตาฉันยังแข็งอยู่เลย
นายอย่าดูดผิดนะเพื่อน
โอ้นายอย่าขำดิพวกนายหลุดนะเนี่ยพวก
ที่นายถืออยู่นั้นมันไม่ใช่ซิก้านะ
เออฉันดูดไม่ใช่ดูดซิก้า ฉันมาจากบล็อกฉันต้องดูดบรันนะพวก น่าจะโวน่าจะบิ๊กเบิ้มอยู่น่าจะ 3.5 ได้ตัวเนี้ย
โอ้
โย่เด็กใหม่ทำไมนายติ๋มจึงว่าเพื่อน ที่มันบล็อกฉันนะจริงๆแล้วแต่ฉันให้เด็กใหม่มาจอยกันรู้ว่าฉันรู้ว่าจะเป็นเด็กเดินในฟรีเจมันอ่ะ
แล้วเป็นมาก
เย้ในการคิ้วเลยพวกทำไมหน้านายมันเหลี่ยมจังวะ
โอ้
โอ้พวกอันนี้ฉันเมาหรือฉันคิดไปเองอะพวกฉันพอดีว่ารถประตูรถมันหายไปไหนวะพวก
นายไปขับชนอะไรหรือเปล่าเพื่อน ฉันว่ามันก็หายจริงๆนะ
โว้ ฉันว่าประตูรถฉันโดนขโมยอะพวก
เอ้ยไม่หรอก ใครไม่เจอคนขโมยนาย
โอ้
ฉันว่านายหลอนแล้วเพื่อน
แย่แล้วพวก โอ้เฮ้เด็กใหม่ฉันขอยืมประตูรถนายไปใส่ประตูรถฉันได้ไหมพวก
นายหลอนแล้วพวกไอ้ฉันว่าประตูมันคล้ายกันอยู่นะพวก
ฉันว่ามันใส่ด้วยกันได้นะพวกแต่แค่มันคนละสีอ่ะฉันไปทำสีใหม่ก็ได้พวกฉันยืมประตูก่อนได้ไหมพวก
ไม่ได้
ไอ้นายไปถอนมาได้พวก
มันถอดได้ป่าวพวกโอ้ฉันไม่มีเครื่องมือเลยว่ะพวก
โว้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  just give me heart man
โว้วโว้วโว้วนายก็ใจเย็นฉันหยอกนายเล่นนะพวก
อ๋อ โอ้
นายก็เลือดร้อนไม่เบานะพวก
โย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 
มันยิงเราอ่ะพี่เราต้องป้องกันตัวเองนะ
ไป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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โยพวกขับตามฉันมาพวก
โอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะบัว
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะพวกน่าจะเป็นพวกแก๊งม่วงนะพวก
มันมาเหยียบหางเสือแล้วเราจะปล่อยมันไปไม่ได้นะเนี่ย
แล้วยังไงพวก
มันหยามเราเกินไปแล้ว
Get up motherfucker โยโยโยอยู่จนพวก อยู่เป็น
ฉันเองฉันเองพวกฉันเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนายมาคุยกับฉันด้วยมา
โอ้โว้
นายลงจากรถนะ นายโอจี
เฮ้ อะไรของพวกเนี่ย
นายพอเฮ้ยนายถือปืนทำไมอ่ะ
อ๋อฉันเก็บแล้วพวกฉันเก็บแล้วใจเย็นนะใจเย็นลดปืนก่อนได้ไหมพวก
เฮ้ยนายได้ไปส่งของให้แก๊งบอลลาใช่ไหม
เฮ้ อะไรฉันไม่รู้เรื่องนะพวกฮะบอย
เฮ้ย
เฮ้ฮับบอยนายช่วยพูดอะไรหน่อยสิ
ว่าไงเพื่อน ฉันไม่อยากออกเสียงอะเพราะนายเป็นเพื่อนฉันไงฉันเลยไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ
เมื่อกี้ เอ้ยเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้เหมือนแก๊งบอลลาจะมายิงฉันเหรอนะ
เฮ้เพื่อนฉันจะไปทำอย่างนั้นทำไมล่ะในเมื่อเราเป็น ธุรกิจกันนะ
เมื่อกี้เหมือนแก๊งบอลลาจะมายิงฉันเหรอนะ
เออฉันไม่มั่นใจนะพวก
นายถือปืนทำไมอะพวก
ฉันไม่ได้เกี่ยวข้อง
กายบุ๋ยเพื่อนพูดความจริงไปเพื่อนพูดความจริงไป
โอ้ใจเย็นพวกใจเย็นใจเย็นพวก
เรื่องมันจะได้ไม่ร้ายแรงกายบุ๋ย
ใจเย็นๆนะพวกเราคุยกันได้เราคุยกันได้พวกเฮ้ฮาปุ๋ยนายเงียบไปเลยนะ
นายส่งของให้ใครหรือเปล่า
ฉันไม่หรอกพวกนายอย่าคิดอย่างนั้นสิทำไมนายไม่ไว้ใจฉันเหรอ
เฮ้ยพ่อค้ารายใหญ่อันนี้ก็มีแค่นายเปล่าวะเพื่อน
นายจะไปพูดอย่างนั้นได้ไง
กายบุ๋ยอย่าไปโกหกเขากายบุ๋ยเพื่อน
ฉันไม่ใช่หรอก
เฮ้ยในข้ามเขตหรือเปล่าทำไมบอลลาสมายิงฉันอ่ะฉันว่าฉันจบไปนานแล้วนะ
ไม่หรอกพวก เออฉันไม่รู้เรื่องนี้อะพวกฉันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะพวกนายเชื่อใจฉันสิ
ทำไมรถนายเริ่มไปเหมือนแก๊งบอลลาสขึ้นทุกวันทุกวันแล้วเนี่ยฮะ
ไม่หรอกแล้วฉันสีชมพูน่ะฉันไม่เหมือนใครอยู่แล้วนายเชื่อใจฉันสิ
นายยอมรับมาตรงๆเถอะกาย
กายบุ๋ยเราพูดความจริงไปสิเราจะไม่ได้ต้องนองเลือดนะกายบุ๋ยเพื่อนฉันก็ไม่อยากทำแกนะเพื่อน โอ้ไม่น่าเลยกายบุ๋ย
เฮ้ ยฉันไม่ปล่อยไว้แน่
นายคิดว่ามันเรื่องอะไรวะพวก
ฉันว่าน่าจะเรื่องยานะข้ามเขตแดนกันแน่นอน โอ้ไม่น่าเลยกายบุ๋ยเพื่อนเราเพิ่งเห็นกันเมื่อเช้านี่เอง
โว้ว
ฉันบอกให้นายพูดความจริงไปเลยไงกายบุ๋ย ไม่น่าเลยกายบุ๋ยฉันก็ไม่ค่อยอยากทำแกนะกายบุ๋ย ทำไมนายถึงมายิงพวกฉันล่ะ
พวกอยู่ดีเสาไฟมันก็มาโบกทาง มันบอกว่ามันขอขึ้นรถมาด้วยพวก
โอ้ยโอจีนี่มันนอนนานนะเพื่อน
โยโยโย
ทำไมมันนอนนานจังอะ
โย
โว้ว
แอมไฟคิงชานาเตงเน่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 งไปแล้ว
อยู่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 
ยานายมาแหย่งกับฉันเองนะเพื่อน
โว้วทำไมนายไม่ขึ้นฝั่งเดิมแล้วพวกทีนี้นายเปิดสองรูแล้วนะพวก
ฉันบอกแล้วยังต่ำมันต้องขึ้นสองรอบอะน็อตมันจะได้แบบมีประสิทธิภาพ
ฉันว่าฉันต้องซื้อน้ำยาหยอดกันสนิมมาแล้วนะพวก
แน่นอน แต่ฉันว่าพวกนั้นมันน่าจะลืมเราหรือเปล่าเพื่อนมันขับรถไม่รอเราเลยอะ
ใช่แล้วเราต้องไปตรงไหนวะพวกโอ้น่าจะไปที่เดิมอะพวก
นั่นน่ะสิ
อ้าวพวกเขาไปไหนกันหมดวะพวก
อ้าว เขาไปอยู่ไหนเราถูกทิ้งเลย เฮ้ยเมื่อกี้ฉันเห็นพวก
โอ้ ย
ชุดม่วงอะมันขับรถผ่านไปแล้วนะ มันน่าจะไปนี่ไงฝั่งซ้ายเราตามมันไปแบบห่วงๆห่างๆอย่างห่วงๆดีกว่า
ใช่เหรอพวก ได้เลยพวก
ใช่เพราะว่าเพื่อนมันโดนอุ้มไปแล้วอะ พูดยังไงเสียงปืนนะเพื่อนตามเสียงปืนไปกันเถอะ ขวานี้ไงเพื่อนนั่นนะเอาเพื่อนเราตายนั่นน่ะเราต้องช่วยสวนเดี๋ยวนะ
ยิงมันนะพวก
นั่งลงพวก
ตายหนึ่งอะเพื่อน มันน่าจะมาช่วยเพื่อนมันหรือเปล่านะ
ฉันก็ว่านั้นนะพวกไปเราเข้าไปดูกันดีกว่าพวก
เอาเพื่อนเราตายแล้วน่ะ เมื่อกี้ฉันเห็นเพื่อนเรากิ้งออกมาจากรถนะ
ฉันว่านายน่าจะตาฝาดนะพวก
ใครก็ได้ไปอุ้มศพโอจีหน่อย ลงไปอุ้มศพโอจีหน่อย
ไหนศพโอจีอยู่ไหนอะเพื่อน
อยู่ไหนวะพวก
อ๋อนู่นไงเพื่อนมันอยู่ตรงเสาไฟข้างหน้านู่น
ฉันไม่เห็นนะพวกอุ้มไปแล้วเหรอพวก
นู่นไงข้างหน้าเราตรงรถ34นะเพื่อน
โอ้ฉันมองไม่เห็นเลย ฉันเมา
ฉันว่าดีแล้วนะที่เราเปิดประตูไว้อะไม่งั้นฉันก็เมาเหมือนแกแน่เลยนะแกฉันน่ะสูบเยอะเกินนะ ให้กลิ่นมันโชยมาเอาโชยเอาเลยนี่
โอ้ นายต้องลองเพื่อนของเขาดีจริงเพื่อน
แต่ว่ามันน่าจะลืมเราอีกแล้วนะเพื่อน มันขับไม่รอเราเหมือนเดิมเลยอะเพื่อน
ใช่เพื่อน ใช่ว่ะเพื่อนฉันก็ว่างั้นนะเพื่อนรถมันลืมหรือเปล่าว่ารถฉันไม่ใช่รถสปอร์ตเหมือนพวกมันนะพวก
ใช่เลย
แล้วมันไปไหนแล้วพวก
ฉันถูกทิ้งอีกแล้วอะเพื่อน เป็นไงข้างหน้านะ
โอ้อยู่ข้างหน้าเนี่ยพวก
แล้วน่าจะทักทายหน่อยเพื่อน เผื่อเขาจะได้รู้ว่ามีเราอยู่ข้างหลังอะ
โว้
นั่นไงเห็นไหมฉันบอกแกแล้วอะ <laughs> ว่ามันจะได้รู้ว่าเราอยู่ข้างหลังอะเพื่อน
โว้
มันจะได้ไม่ลืมเราไงเพื่อน
เจอเลยพวก
ฉันก็ตกใจหมดเลยพวก
วันนี้พวกนายมาขี่รถไม่รอฉันกันนะพวก
ฮัลโหลทาวิสนายว่าไงนะพวก ฮัลโหลทาวิ
นายไม่น่าเลยนะเพื่อน นายว่าฉันเอาคนไปไว้สุสานดีไหม
ได้นะฉันว่าเราไปทำศพที่สุสานก็ได้นะอย่างน้อยไอโอจีมันก็เพื่อนไอ้กายบ่อยมันก็เพื่อนฉันนะฉันอยากทำพิธีให้มัน
เฮ้ยนายเรียกฉายามันก็ได้โอจีนะนายเรียกฉายามันก็ได้นะเพื่อนเอ้ารถจะหายไปไหนแล้วพวก
สมมันหน่อยอะ มันให้เรานั่งรถกระป๋องอีกแล้วอะเพื่อน <laughs> เราจะไม่โดนทิ้งอีกใช่ไหมเนี่ย
โว้เพื่อน ชะตากรรมเราอยู่กับรถกระป๋องเนี่ยเพื่อน โว้นายไม่ปิดประตูอีกเหรอพวกแอร์ก็ไม่เย็นสิพวก
ให้มันถ่ายเทอากาศหน่อยไอ้เพื่อน อาจจะสูบเยอะเกินไปแล้วนะ
โว้ อย่างนี้ก็ไม่มันสิพวก
มันคือปลีกกับเพื่อนเราเอาไว้กันกระสุนถ้าเกิดเขายิงมาจากด้านหน้านะนายแน่ใจเหรอว่าเพื่อนมันจะมีกันแค่สองคนนะมันต้องมีกันมากกว่านี้อยู่แล้วเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมอยู่แล้วนะเพื่อน
Go go go
ใช่พวกเดี๋ยวจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมตลอดเวลาพวก
ใช่แน่นอนนายดูอย่างสามสี่คันข้างหน้าเราสิเขาเปิดท้ายไว้ตลอดเลยนะเพื่อนเขาเรียกกันหลักนะเพื่อนอย่างนั้นนะ แต่ฉันไม่รู้ว่าท้ายรถมันทำมาจากวัสดุอะไรมันจะกันลูกกระสุนได้หรือเปล่า
โว้พวก เขาไม่รอเราอีกแล้วพวกฉันว่าฉันต้องไปหารถใหม่นะพวก
ฉันก็คิดอย่างนั้นนะ
รถคันนี้มัน ไม่ค่อยทันเขาเนี่ยพวก
เรา ต้องไปทำงานแล้วนะเรามัวแต่ไล่ล่ามันเราไม่มีงานให้ทำเลย
ใช่พวกแต่เวลาเราทำงานเราต้องระมัดระวังหน่อยนะพวก
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าตำรวจมันเห็นเรานี่มันน่าจะเก็บค่าเสาไฟเลยเยอะมากเลยนะเพื่อน เรากวาดไปหลายต้นแล้วนะ
ใช่พวก
เลยเพื่อนเลย
นายอย่าพูดอย่างนั้นสิพวกเอา โอ้โหฉัน โทษทีฉันเมานะพวกฉันจำไม่ค่อยได้
นายดูฉันจะ ทักทายหน่อยนะเขาดูนะมันจะตกใจกันหรือเปล่านะรถฐานที่มันไม่ยอมรอเรา
โอ้ไม่มีใครสนใจเราเลยพวกว้าวคนที่
เราคือผู้ถูกลืมของแท้เลยเพื่อน
About where I see you again.
เว CURK
We've come a long way from where we began.
อเม ลูมาลาย
Oh, I tell you what about โย่พวก ฉันเสียใจด้วยนะพวกที่นายต้องมาตายอย่างเงี้ยพวกแต่ฉันต้องจำเป็นในการฆ่านายจริงๆว่ะ
สุดท้ายมันก็จบสักทีนะ
ฉันวันไหนว่าไม่จบแค่นี้เหรอวะเพื่อน
ฉันก็ไม่แน่ใจอ่ะมันไม่น่ามีกันสองคนนะ
เฮ้ย คนในแก๊งฉันก็เริ่มเหลือน้อยลงทุกวันทุกวันแล้วล่ะเฮ้ยคนส่งยาฉันก็ตายแล้วไม่น่าเลย
วันเนี้ยเราต้องมาแก้แค้น
ใช่เพื่อน
แล้วพวกนายจะเอาไงกันต่อเนี่ย
ฉันก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าฉันก็ต้องเสียเพื่อนไปนะไม่น่าเลยกายบุ๋ย
ไม่น่าเลยการ
ฉันว่าฉันจะเอารถกระป๋องไปอัปเกรดหน่อยนะพอดี
ฉันเห็นด้วยนะอัน
เฮ้ย
ตามเพื่อนไม่ทัน
นี้ฉันเห็นด้วยนะ
ฉันเห็นด้วย
เฮ้ยนายเหลืองหรือเปล่าเนี่ยเพื่อน
ถ้าเกิดมีเรื่องนี่นายน่าจะอยู่ท้ายเลยอะ
โอ้
ตรงนี้ไม่ใช่เราที่จะอยู่จะเป็นมัน
แต่เราก็ต้องระวังตัวนะถ้าเกิดว่ามันมาล้างแค้นนะเราต้องทำงานกันแบบระวังตัวนะ
แต่เราก็ต้องระวังตัวนะถ้าเกิดว่ามันล้างแค้นนะต้องทำงานกันแบบระวังตัวด้วย
ใช่พวก
ใช่
ฮัลโหลมาจากฟ้า
โย่